สวัสดีค่ะแฟนเพจจาก Facebook Fanpage ออูครูจีน และแฟนๆจากช่อง YouTube Channel เรียนจีนกับออูและเพื่อนใหม่จาก TikTok นะคะ ในวันนี้เรามาในหัวข้อตีแตกศัพท์จีนนะคะ เป็นการเพิ่มวงคำศัพท์นั่นเอง โดยเป็นการเรียนรู้เส้นสายการเขียนและความเหมือนต่าง พร้อมทั้งเรียนรู้ความหมายสำหรับคำศัพท์ที่ครูเลือกมาในวันนี้คำแรกก็คือคำนี้ค่ะออกเสียงว่าหมาย และตัวนี้ก็คือไม่นะคะ จะเห็นว่าอักษรสองตัวนี้เขียนคล้ายกันทีเดียว และเสียงของเขานะคะก็ดูคล้ายกัน ต่างกันแค่วรรณยุกต์ เราไปดูรายละเอียดของอักษรคู่นี้กันค่ะ แล้วมาดูคำศัพท์แรกของเรานะคะ คำคำนี้เราออกเสียงว่าหมายโมอายหมาย คำนี้เป็นต้งสือคือคำกริยา และจำนวนขีดของเขามีอยู่ด้วยกัน 6 ขีด ครูได้ทำเป็นภาพเคลื่อนไหวและลักษณะนะคะลำดับการเขียนออกมาให้ด้วย ครูขอบอกว่าการเรียนจีนนะคะ ความสำคัญที่สุดก็คือการเขียนนะคะ เพราะว่าเราถนัดแต่พิมพ์ แต่ถ้าลองดูนะคะ ลองนึกแล้วไม่ต้องพิมพ์ แล้วให้เขียนสดเนี่ยหลายคนจะติดทีเดียว เพราะว่าไม่รู้ว่าจะต้องเขียนยังไง เพราะตัวอักษรจีนนะคะ มันเป็นลักษณะของลายเส้น เพราะฉะนั้นครูจึงให้ความสำคัญกับการเขียนมากเช่นเดียวกัน แล้วมาดูคู่คำของเขาอีกคำหนึ่งนะคะ คำนั้นก็คือคำนี้ค่ะ ไม่ มัวอ้าย ไม่ คำนี้ก็คือขาย เป็นต้งสือ คือคำกริยา และจำนวนขีดของเขามีอยู่ด้วยกัน 8 ขีดถ้าเราสังเกตให้ดีนะคะคำว่าไม่ตัวนี้จะเพิ่มนะคะช่วงหัวขึ้นมาอีก2ขีด สิ่งที่น่าสังเกตก็คือทั้งสองคำนี้ออกเสียงเนี่ยนะคะคล้ายกัน แต่ว่าหมายที่แปลว่าซื้อนั้นนะคะเขาเป็นวรรณยุกต์เสียง3ส่วนคำว่าไม่นะคะที่แปลว่าขาย เขาเป็นวรรณยุกต์เสียง4ทั้งสองคำเป็นคำกริยา แต่ว่าคำว่าไม่ก็คือขายเนี่ยจะมีขีดมากกว่าอีก2ขีด คราวนี้เราไปดูคำศัพท์นะคะที่ครูหามาให้กันค่ะ คำแรกนะคะของคำศัพท์นะคะก็คือหมายตัวนี้อย่างคำแรกก็คือหมายตั้น หมายตั้นก็คือเช็คบินนะคะหมายตั้นเช็คบิน ถัดต่อมานะคะหมายใช่ หมายใช่ซื้อกับข้าว ปกติใช่ตัวเดียวแปลว่าผัก แต่ว่าในบริบทนี้นะคะ หมายใช่ หมายถึงองค์รวมก็คือการไปซื้อกับข้าวนั่นเอง คำที่3ค่ะ ออกเสียงว่าไม้เหาไม้เหาก็คือการประจบเอาใจนะคะคำนี้น่าสนใจนะคะ ถัดต่อมาคำที่4ค่ะ อ่านว่าหมายทง หมายทงก็คือรับสินบนนะคะ หมายทง รับสินบน และคำสุดท้ายค่ะ คำนี้ออกเสียงว่า หมายก้วนจี หมายก้วนจีหมายถึงการรับสินบนเช่นกันนะคะ จำไว้ใช้ได้นะคะ เวลาที่เราไปอ่านนะคะ หรือต้องการสื่อสารก็สามารถที่จะใช้คำศัพท์เหล่านี้ได้ ถัดต่อมาอีกคำหนึ่งค่ะ เรามาดูศัพท์จีนตัวที่2ของเรานะคะ ตัวนี้นะคะออกเสียงนะคะว่าไม่มัวไอ้ไม่เป็นต้นสือก็คือคำกริยา หมายความถึงขายนะคะ และจำนวนขีดทั้งหมดของเขาก็คือมีด้วยกัน8ขีด คราวนี้เรามาดูคำศัพท์ของเราในชุดนี้กัน5คำนะคะ คำแรกก็คือคำว่าไม่มิ่ง ไม่มิ่ง ทุ่มสุดชีวิต คำว่าไม่ตัวนี้หมายถึงขาย มิ่งมาจากคำว่าเชิงมิ่งที่หมายถึงชีวิต ไม่มิ่งก็คือขายชีวิต ความหมายเปรียบเทียบก็คือทุ่มสุดตัว ทุ่มสุดชีวิตนั่นเองนะคะคำถัดมาค่ะ ไม่ลี่ชี่ ไม่ลี่ชี่ก็คือขายแรงใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นความหมายของเขานะคะ ลี่ชี่ตัวนี้นะคะ ก็คือโหมสุดกำลัง หมายความว่าทำทุกอย่างนี้นะคะ สุดกำลังเลยค่ะ และคำที่3นะคะ หมายไม่ หมายไม่ ตัวที่แล้วหมายแปลว่าอะไรคะ แปลว่าซื้อค่ะ ตัวไม่ตัวนี้แปลว่าขาย เพราะฉะนั้นหมายไม่ซื้อขายก็คือค้าขายนั่นเองนะคะ ถัดมาตัวที่4ค่ะ ไม่กง ไม่กงก็คือโอ้อวด ตัวนี้นะคะ ไม่กงโอ้อวด และถัดมานะคะ ตัวสุดท้ายค่ะ ไม่โหย ไม่โหย คำว่าโหยตัวนี้มาจากเผิงโหยที่หมายถึงเพื่อน เพราะฉะนั้นไม่โหยก็คืออะไรคะ ขายเพื่อน ตัวนี้ไม่ดีเลยนะคะ ไม่โหยขายเพื่อน และทั้งหมดนี้ในชุดนี้นะคะ ชุดที่7ของเราก็คือมีทั้งหมดอีก10คำนะคะ เท่ากับเราได้ทั้งหมดสะสมคำศัพท์ไปแล้ว70คำนะคะ หวังใจนะคะว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ อย่าลืมนะคะ การเรียนจีนให้ประสบความสำเร็จนะคะ ก็จะต้องฟังพูดอ่านเขียนไปพร้อมๆกันนะคะ อย่าลืมฝึกเขียนเยอะๆนะคะ แล้วเรามาเจอกันในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ทุกท่านสามารถกดไลค์กดแชร์ได้ที่ช่องทางของ Facebook Fanpage อ.อู๋ครูจีน และตอนนี้ก็มีอีกช่องทางหนึ่งในช่องของ TikTok นะคะ ก็จะพยายามลงนะคะ TikTok เพราะว่าตอนนี้คนผู้ติดตามยังไม่เยอะก็ได้แค่นาทีเดียว ก็จะเป็นหัวเรื่องที่น่าสนใจ แต่รับรองว่ามีประโยชน์นะคะ และถัดต่อมาก็คือในช่องทางของ YouTube Channel เรียนจีนกับ อ.อูนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อรับความรู้สาระดีๆที่จะมีมาอย่างต่อเนื่อง今天的课就结束了，谢谢大家，再见。ขอบคุณมากนะคะที่ติดตาม แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ。